มันจะขยันขยี้อะไรขนาดนี้วะเนี่ยขนาดผ่านมานานแล้วนะมึงแค้นอะไรผู้เล่นวะเนี่ยสวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับผู้เล่น5ประเภทที่จะลำบากกว่าเพื่อนอย่างแรกเลยครับคือคนอวยตัวละครในอนาคตโดยที่ต้องข้ามตัวละครตัว คือนักคนนี้บอกตามตรงนะครับว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากโดยเฉพาะใครที่มีเจ้ายนต์นะครับเล่นเจ้ายนต์ได้มันขึ้นแน่นอนถ้าเกิดมีไอเด็กนี่นะครับอีนี่เนี่ย <laughs> ที่มันลำบากเนี่ยเพราะว่ามันกลั้นใจไม่ให้เปิดนางคนนี้ยากมากพูดตรงๆว่ายากมากพูดตามตรงว่าผมมือลั่นไป75 roll แล้วนะครับยั้งมือทันดีที่มันยังไม่ออกมามีการันตีด้วยจริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดกดถึง70 roll เนี่ยไม่ควรกดต่อแล้วนะครับหลังจาก70 roll เนี่ยมันมีโอกาสออกทองเยอะแต่คือผมกดไป75 roll แล้วโชคดีที่ยังไม่ออกนะครับยั้งมือทันจะเก็บไปสุ่มอาเชลอนนี่แหละครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในความลำบากแรกของผู้เล่นนะครับคือคนอวยตัวละครที่มาหลังอีนี่มันเก่งไปอะลองเล่นในห้องทดลองในกิจกรรมนะคือแบบพูดตรงๆว่าเล่นมังกรเจ้ายนเนี่ยฟินมากแต่กดไป <laughs> กดต่อไม่ได้แล้วกดต่อคือเสียงออกกั้นใจไว้นึกถึงหน้าอาเชรอนไว้ต้องใช้พลังใจเยอะมากครับแต่แน่นอนว่าผมเชื่อว่าทุกคนจะผ่านมันไปได้สำหรับใครที่อวยตัวละครในอนาคตเปิดตัวอวยมาก่อนเป็นกำลังใจในการเล่นของเราต่อไปดีกว่าอย่างน้อยเนี่ยเปิดเข้าเกมมาก็ยังได้เห็นหน้าตัวอวยอะครับมันก็ยังมีกำลังใจเล่นต่อไงเพราะฉะนั้นใครที่ดองรอตัวละครในอนาคตเนี่ยก็อดทนเข้าไว้นะครับเหมือนกับที่คุณย่าเคยพูดเอาไว้พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ประเภทผู้เล่นที่จะลำบากกว่าเพื่อนประเภทที่2ก็คือ
เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นี่
สายลิงที่มันจะลำบากกว่าเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นสายลิงที่ตัวเกมขึ้นแจ้งเตือนวิธีการเล่นแต่ไม่อ่านประเภทที่2ของสายลิงคือเล่นเองไม่ผ่านแต่กด auto แม่งผ่านเฉยเลยอะไรวะต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องที่เล่นเองไม่ผ่านแล้วปล่อย auto ผ่านเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ส่วนคนที่เล่นเกมนี้แล้วเกมมันสอนวิธีการเล่นแจ้งเตือนขึ้นมาต่างๆเนี่ยไม่อ่านเนี่ยบอกเลยว่าจะไปตายในโหมดซิมกันเยอะมากนะ <laughs> หรือโหมดหายนะมวลแมลงอะไรพวกเนี้ยพูดตรงๆว่าเป็นโหมดที่เอามาดักทางสายลิงโดยเฉพาะคือต้องอ่านนะถามว่าไม่อ่านผ่านได้ไหมผ่านได้ครับมันจะมีอาการของสายลิงด้วยก็คือสายลิงที่มี sense กับสายลิงที่ไม่มี sense คนที่มี sense เนี่ยสมมติว่าผมเล่นผ่านอนุรักษ์ใช่ไหมตัว MC ธาตุไฟอย่างเงี้ยเวลาเข้าโหมดซิมไปมันมีให้เลือกผ่านอะไรพวกเนี้ยครับเราก็จะเลือกผ่านตรงกับที่ตัวเองเล่นเช่นผมเล่นอนุรักษ์ผมก็จะเลือกผ่านอนุรักษ์มาอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ขึ้นเป็นรูปโลกคือกูกดหมดอะแต่ไม่ได้อ่านความสามารถมันนะ <laughs> ประเภทที่2คือสายลิงที่ไม่มี sense นั่นแหละครับคือเข้าซิมมาคือกดมั่ว <laughs> มั่วตั้งแต่เลือกผ่านอะพอเข้าไปในด่านปุ๊บมีการให้เลือกเรื่องมั่วไม่อ่านอะไรสักอันคือเรียกได้ว่าไม่มีไหวพริบอะไรเลยในการเล่นพูดตรงๆว่าเป็นผมในช่วงต้นเกมที่เล่นโหมดซิมนะครับไม่ได้อ่านอะไรเลยมั่วเอาเองกว่าจะผ่านใครจะไปรู้ว่าไอ้โหมดพวกนี้มันยากขนาดนี้เราก็นึกว่าแค่ยัด damage อย่างเดียวแล้วมันจะผ่านไงใช่รู้แล้วจากที่ผมพูดมาทั้งหมดนะความหมายของสายลิงที่แท้จริงก็คือใช้แต่กำลังโดยที่ไม่สนวิธีการเชื่อคำนี้แหละใช่เลยเพิ่งคิดได้ใช้แต่กำลังไม่ใช้สมองอะไร จบครับแค่นั้นแหละผู้เล่นที่จะลำบากกว่าเพื่อนประเภทที่ 3 ก็คือ คนที่ไม่ปั้น MC ธาตุไฟเพราะคิดว่าเป็นตัวหลักล็อกกากการที่เป็นตัวหลักล็อกกากเนี่ยใช้ไม่ได้กับเกมนี้นะครับเกมนี้เนี่ยตัวหลักโหดตั้งแต่ patch เริ่มเกมเลยเล่นในเรื่องไปนิดนึงนะครับจะปลดล็อกธาตุไฟซึ่งเป็นผ่าอนุรักษ์บอกเลยว่าแบกคุณได้ดีมากแต่ถ้าเกิดใน ID ของคุณผู้ชมเนี่ยมีตัวผ่าอนุรักษ์เทพๆตัวอื่นๆแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยตัวหลักเนี่ยไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับแต่ใครที่ไม่มีเชิญปั้นตัวหลักได้เลยครับคุ้มกับทรัพยากรที่เสียไปแน่นอนบางคนเนี่ยอาจจะติดตราตรึงความรู้สึกในใจว่าแบบตัวหลักของเกมแม่งต้องกากอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นแม่งต้องกากแน่นอนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันไม่เหมือนกับอีกเกมครับที่แบบตัวหลักกว่าจะเก่งแม่งต้องแบบใช้เวลาประมาณ2ปีถึงจะมีธาตุที่แบบเข้าที่เข้าทางมาใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่บอกว่ามันเป็นเกมอะไรนะครับมันเป็นความลับสุดยอดมากๆ ผู้เล่นที่จะลำบากกว่าเพื่อนประเภทที่ 4 ก็คือคนที่ไม่ปั้นฮิเมโกะเฮอร์ต้าถ้าไม่ปั้นตัวละคร 2 ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นไอโหมดนี้ยากโคตรมีกับไม่มีเฮอร์ต้ากับฮิเมโกะในโหมดนี้นะครับบอกเลยว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีฮิเมโกะนะครับอย่างน้อยเนี่ยปั้นเฮอร์ต้ามาเถอะถ้าเกิดไม่มีตัวผาดปัญญาตัวอื่นหรือว่าตัวโจมตีต่อเนื่องตัวอื่นเนี่ยเฮอร์ต้านี่คือแบบโคตรช่วยชีวิตเลยในโหมดเนี้ย damage หลักในเกมนี้ของผมเนี่ยมีแค่ 2 ตัวละครคือเจ้ายนต์กับเซเล่มาเล่นไอโหมดใหม่โหมดนี้โอ้โห <laughs> เหงื่อตกอ่ะโคตรยากเลยเล่นห้องแรกได้3ดาวที่เหลือ 1 1 1 แต่ว่าเมื่อปั้นฮิเมต้ากับฮิเมต้าคือตัว <laughs> แต่ว่าหลังจากที่ปั้นฮิเมโกะกับเฮอร์ต้าแล้วเนี่ยนี่คือสภาพอย่างที่เห็นครับ อันนี้ผมแคปภาพไว้เกือบไม่ผ่านด้วยนะ <laughs> แถมให้อีกตัวละครหนึ่งแล้วกันก็คือตัวละคร 5 ดาวดรจินภาพ ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวแจกใครที่รับไม่ทันเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะเล่นเกมนี้ยากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว damage ที่ดีมากผู้เล่นที่จะลำบากกว่าเพื่อนประเภทที่ 5 คนที่เล่นเกมนี้แล้วอวยแต่ตัว damage ไม่มีตัว sup ใน ID เลย ไม่ว่าจะมองในมุมไหนเนี่ยก็ลำบากแน่นอน <laughs> และแน่นอนว่ามันกลับกันได้เหมือนกันครับก็คืออวยแต่ตัว sup แต่ว่าไม่มีตัว damage ใน ID เลย อันนี้ก็ลำบากพอกันจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งเทไปฝั่งเดียวเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อยสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากคุณผู้ชมเอาไว้นะครับว่าสะดวกแบบไหนเล่นแบบนั้นครับเช่นสายลิงอย่างเงี้ยต่อให้มันจะเล่นลำบากแต่สนที่ไหนวะเล่นเอาสนุกของเราก็พอแล้วนะครับสุดท้ายต่อให้เราเป็นสายลิงแล้วมันจะเล่นยากเนี่ยสุดท้ายมันไปเดือดร้อนใครวะไม่มีนะนอกจากตัวเราเองเนี่ยถนัดแบบไหนเล่นแบบนั้นนะครับคนอวยตัวละครก็เหมือนกันอย่าทำอะไรเสี่ยงๆต่อให้ตัวอวยมันจะเป็นตัว sup หรือตัว damage เนี่ยก็เอาตัวอวยมาก่อนแล้วค่อยไปเปิดตัวละครที่เอามาเล่นกับตัวอวยแล้วได้ทีหลังนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมแนวนี้เนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นตัวอวยอยู่แล้วครับตัวอวยเนี่ยต้องขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยแต่ความจริงแล้วเนี่ยสุดท้ายจะเลือกอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณเล่นเกมนี้เพราะว่าอะไรนะครับแนวทางในการเล่นของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่สนับสนุนสุดๆแล้วก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือการที่นอกใจตัวละครที่อวยนี่แหละตั้งมั่นว่าจะเก็บเพชรเพื่อตัวละครตัวที่อวยมาตั้งนานสุดท้ายมาแตกพ่ายกับตัวละครที่เพิ่งมาตกเราได้ไม่กี่วิมันใช้ได้ที่ไหนครับเอาเป็นว่ายังไงก็เล่นเกมให้สนุกนะครับไม่ว่าจะเพื่ออะไรก็ตามขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นั้นยึดมั่นในตัวอวยเข้าไว้แล้วเราจะเดินเคียงข้างกับตัวอวยไปด้วยกันครับ